วันนี้กักตัววันที่ห้านะครับ มีองุ่นห้อยไว้ มีเสียงตะโกนคนบอกมาแล้วนะครับ ว่าให้มาลงมาเอาองุ่นหน่อย ข้าวอบกุนเชียงทำเอง ไข่พะโล้แฟนซื้อมาให้ แล้วก็ผลไม้จากคุณพี่ใบครับ องุ่นนี่จะเป็นผลไม้อันแรกเลยนะครับ ชิ้นแรกเลย ตั้งแต่กักตัวที่จะได้กินผลไม้ ลุย เอามาวางไว้ตรงหน้าประตูทางเข้าครับ แฟนก็เอาของมา น่าจะเป็นข้าวเย็น เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเป็นอะไร ครับ อาหารเย็นของวันกักตัววันที่สี่ เอามาวางไว้ตรงหน้าประตูทางเข้าครับ ก็เรากินเพื่อความอยู่รอด <laughs> วันนี้กักตัววันที่ห้านะครับ มีองุ่นห้อยไว้ มีเสียงตะโกนคนบอกมาแล้วนะครับ ว่าให้มาลงมาเอาองุ่นหน่อย ขอบคุณพี่ใบมากนะครับ ข้าวอบกุนเชียงทำเอง ไข่พะโล้แฟนซื้อมาให้ แล้วก็ผลไม้จากคุณพี่ใบครับ องุ่นนี่จะเป็นผลไม้อันแรกเลยนะครับ ชิ้นแรกเลย ตั้งแต่กักตัวที่จะได้กินผลไม้ ห้าวันเพิ่งได้กินผลไม้วันนี้แหละครับผมครับ ขอบคุณหลายๆครับ ห้าวันแล้วแม่ <laughs> หุงคนเดียวแม่ อันนี้แม่มา มาเยี่ยมครับผม โอ้ เอาของมาฝากด้วย เอาไข่ เอามะละกอมาฝาก ขอบคุณหลายๆครับผม ครับ วันที่ห้า สี่โมงกว่าๆ มีคนของมาห้อยให้เลยครับ ซิอะไรเอ่ย โอ้โห งานใหญ่เลยครับ ปลาเผา โอ้โห ขอบคุณพี่น้อย พี่น้อยมากๆเลยนะครับ สำหรับอาหารมื้อเย็นปลาเผา โอ้โห บิ๊กมิลเลยครับ เย็นนี้ ขอบคุณนะครับ วันนี้กักตัววันที่หกนะครับ มีทางเจ้าที่ปกครองของอำเภอเสริมงามนะครับนำโดยท่านปลัดแล้วก็กำนัน ตำบลเสริมซ้ายนะครับนำถุงยังชีพมามอบให้ ต้องกราบขอบพระคุณ ไปยังท่านปลัด และก็ฝากขอบพระคุณไปถึงท่านนายอำเภอเสริมงามด้วยนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับมีของดีมาแล้วครับตัวเบอร์เริ่มนะครับ ปลาทูครับ จาก อาวอาด สนับสนุนโดยอาวอาดนะครับมอบปลาทูจำนวน สองตัวใหญ่ๆเลยครับ วันกักตัววันที่หกแล้วนะครับผม อ่าไอ้น้อยสุกเอาของมาฝากนะครับ เป็น ส้มโอขาว ส้มโอหวาน ครับขอบคุณมากครับผม